เรื่องของการเงินนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับผมอยากจะให้ทุกๆคนนะครับมาเริ่มทำรายรับรายจ่ายกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับวันนี้ผมก็มี template Google Sheet แจกฟรีนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับโดยใน template นี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นสายที่กำลังอยากจะออมครับแล้วไม่รู้ว่าเราออมไปที่ไหนบ้างนะครับ template นี้ก็จะตอบโจทย์เหมือนกันนะครับถ้าใครสนใจครับตามมาดูได้เลยครับว่า template นี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างครับถ้าใครเคยเห็นคลิป short คลิปนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปที่ผมทำระบบรายรับรายจ่ายแบบสั้นๆมาให้ทุกคนดูนะครับหลายๆคนก็บอกครับว่าโอ้โหมันฟังก์ชันมันน้อยจังเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าผมตั้งใจที่จะทำลง YouTube Short นะครับทำให้เวลามันถูกจำกัดอยู่แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะใส่ฟังก์ชันเข้าไปใน template นี้ได้มากมายนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรง่ายๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถดาวน์โหลดเวอร์ชัน Simple นะครับอยู่ที่ด้านล่างวิดีโอ description ได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับมีการสรุปมี dashboard นะครับว่ารายรับของเราในแต่ละเดือนเป็นยังไงบ้างนะครับรายจ่ายของเราในแต่ละเดือนเป็นยังไงบ้างแล้วนอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับทำให้เราเห็นสัดส่วนการลงทุนของเราเทียบกับรายรับในแต่ละเดือนด้วยครับว่าเรามีการออมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ออมตอนนี้รวมแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับเอาเงินออมของเราเนี่ยไปลงทุนในส่วนไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือหุ้นเนี่ยคิดเป็นอัตรากี่เปอร์เซ็นต์บ้างแล้วนะครับใกล้ที่จะถึงอิสรภาพทางการเงินของเราแล้วหรือยังเนี่ยเอา template เนี้ยไปใช้งานได้เลยนะครับซึ่ง template นี้ก็ใช้งานฟรีนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆเลยนะครับจากลิงก์ด้านล่างวิดีโอ description นี้นั่นเองนะครับในคลิปวิดีโอวันนี้ครับผมก็จะมาสอนทุกคนในการดาวน์โหลดแล้วก็สอนเรื่องของการใช้งานด้วยครับแล้วก็อธิบายครับว่า template นี้เอาไปใช้งานยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมาดูได้เลยครับเริ่มต้นนะครับทุกคนก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอ description นี้ได้เลยนะครับก็จะพาทุกคนมาที่ด้านนี้นะครับแล้วก็ทำการกด make a copy ตรงนี้ไปได้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะพาทุกคนมาที่หน้านี้นะครับก็คือ dashboard แค่หน้าเดียวนะครับโดยที่หน้านี้ครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม section นะครับก็คือส่วนของรายรับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีรายรับอะไรเนี่ยก็กรอกที่นี่ได้เลยนะส่วนรายจ่ายก็คือตรงกลางนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราในแต่ละเดือนนะเรามีอะไรเราก็กรอกยาวลงมาได้เลยนะครับและสุดท้ายก็เป็นส่วนของการออมการลงทุนนะครับว่าเรามีการออมการลงทุนในแต่ละเดือนเนี่ยยังไงบ้างนะครับท้ายจะเป็นสรุปไปเฉยนะครับก็จะบอกสรุปรายปีขึ้นมานะว่าเรามีสรุปข้อมูลในปีนี้เนี่ยรายรับรายจ่ายของแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมถึงการลงทุนด้วยนะเรามีการลงทุนในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การลงทุนนะครับอัตราการลงทุนส่วนด้วยรายรับของเราเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะบางคนเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งเป้าหมายไว้นะครับแล้วก็มาที่ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสรุปนะเราก็สามารถเลือกเดือนได้ว่าเราอยากจะดูข้อมูลในเดือนไหนนะครับแล้วข้อมูลเนี่ยรายรับของเราก็จะเปลี่ยนนะครับรายจ่ายของเราก็จะเปลี่ยนตามเดือนเลยนะ อ่านี่คือข้อมูลที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะก็วิธีการใช้งานนะครับง่ายๆเลยครับเราเริ่มจากรายรับกันก่อนเนาะมาที่แท็บรายรับตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ทำการใส่วันที่ไปได้เลยครับว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะสมมติผมเริ่มที่หนึ่งเมษายนนะครับเราก็ใส่ไปเลยครับว่ารายรับของเราเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วเราก็ใส่จำนวนเงินไปนะสมมติเดือนนี้รับอยู่ที่ หนึ่ง หมื่นสองพัน บาทนะครับ คุณก็ใส่ลงไปตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นกลุ่ม ตรงนี้ฮะ กลุ่มถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มกลุ่มเนี่ยให้กดที่เครื่องหมาย edit button ตรงนี้นะครับ สมมติผมมีกลุ่มของรายรับเพิ่มนะ สมมติเป็นสมมตินะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกสีตรงนี้ได้เลยนะครับ เงินพิเศษคืออะไรครับ รายรับพิเศษคืออะไรครับ แล้วเราก็กด apply all ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วเราก็สามารถเลือกกลุ่มรายรับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้กลุ่มเดิมเนี่ย คุณก็ใส่แบบนี้ได้นะ และเวลานั้นครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกนะครับ ข้อมูลเป็นเดือนนั้นเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยครับว่ามันก็จะสรุปรายรับของเดือนนั้นมาให้เรานะ ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะเป็นของเดือนที่เราเลือกตรงนี้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับ มันก็เลยจะขึ้นเป็น no data นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่รายรับเพิ่มกันก่อนนะ รายรับของเดือนนี้ สมมุติถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้ สมมุติถ้าเกิดว่าเดือนนี้มีรายรับอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็น สาม ส่วนแบบนี้เลยนะ ก็คือมีส่วนของฟรีแลนซ์นะครับ เงินเดือนเสริมตรงนี้นะครับ เป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินเดือนหลักเนี่ยคิดเป็น ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะได้รู้ว่ารายรับของเราตอนนี้มันมาจากแหล่งไหนบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละแหล่งเนี่ยมันเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ อ่า ทีนี้ส่วนที่สองนะครับ มีรายรับก็ต้องมีรายจ่ายนะครับ เรามาดูรายจ่ายว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ ให้เราใส่วันที่ก่อนนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาผมใส่เนี่ยผมก็จะรวบรวมมาใส่ทีเดียวนะครับ ผมจะใช้แอป make by kbank นะครับ ในการที่จะเก็บค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ แล้วก็รวบรวมสิ้นเดือนก็มาใส่ทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยขี้เกียจมากรอกในแต่ละช่วงวันนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าทุกคนสะดวกแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะใช้ Make นะ ผมก็จะมีลิงก์โปรโมชั่นแปะไว้ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้โค้ดนี้ในการสมัครนะครับ เติมเงินร้อยหนึ่งเนี่ยเหมือนจะได้คืน ห้าสิบบาทเลยนะ เรียกว่าคุ้มแล้วก็เป็นแอปที่ดีนะครับ ผมเคยมีรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างบนนะครับ อ่า สมมุติถ้าเกิดว่ามาถึงเดือนเมษายนนะครับ เรามีอะไรเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยฮะ แล้วก็มีค่าอาหาร เราก็เลือก category นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลง category เราก็กด edit button ตรงนี้นะ มันก็จะพาเรามาที่นี่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกแก้ไขสีได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถเพิ่มนะครับ แล้วก็ปรับปรุงสีได้ สมมติเราไม่ถูกใจสีที่เขามีมาให้เนี่ยทำยังไงนะครับ กด drop down ตรงนี้นะ แล้วก็เลือก customize ได้เลยครับว่าเราอยากได้สีไหน หลังจากที่ใส่ค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเห็นเลยครับว่าข้างบนมันก็จะรวมมาให้ครับว่าเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่นะแล้วก็อัตราส่วนนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ รวมถึงด้านซ้ายมันก็จะสรุปให้เราตลอดเวลานะครับ ว่ารายรับเดือนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ รายจ่ายเป็นเท่าไหร่ มีคงเหลือเท่าไหร่บ้าง แล้วเราจะเอามาออมกับลงทุนเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ การออมการลงทุนก็คือมาตรงนี้ครับ section ที่สามนะครับ เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลย ก็คือเราก็ใส่วันที่ลงไปก่อน แล้วตรงนี้ครับ รายการเนี่ยผมจะใช้ลักษณะแบบนี้ครับทุกคนเพื่อความง่ายคือ ถ้าผมลงทุนเนี่ยโดยการเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะใส่ชื่อรายการเป็นชื่อนั้นไปเลยครับเช่นผมอาจจะมีพอร์ตหุ้นสองพอร์ตนะครับอยู่ที่ เค จี ไอ อยู่ที่ KBank เนี่ยผมเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่ผมใส่เงินเข้าไปเลยครับเป็นการบอกว่าเออเราเล่นหุ้นเท่านี้ก็เอาสามารถเอาไปปรับได้นะครับอันนี้คือคอนเซปต์ง่ายๆของผมเท่านั้นเองครับทีนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าเราลงทุนที่ไหนยังไงนะครับสมมุติถ้าเกิดว่ามีคริปโตคุณอาจจะลงไว้ใน Bitkub อ่ะสมมติผมเติมเงินเข้าไปห้าร้อยผมก็บอกว่าเดือนนี้ผมมีลงทุนในคริปโตห้าร้อยอ่ะก็เลือกเป็นซื้อนะครับแล้วก็ใส่เป็นคริปโตตรงนี้นั่นเองทุกเดือนเนี่ยเราก็จะเก็บออมเป็นเงินลงทุนก่อนถูกไหมครับผมจะเก็บไว้ในน้อง Make นะครับก็คือในแอป Make เมื่อกี้นั่นเองก็จะมีกระเป๋า Cloud Pocket ของผมที่ชื่อว่า Saving นะสมมุติถ้าเกิดว่าในแต่ละเดือนเนี่ยผมมีเงินเหลือเนี่ยผมก็จะเอาเงินใส่ไว้ในนี้เหมือนกันนะครับทุกคนเอาไปปรับได้เลยนะอาจจะเป็นบัญชีโน่นนั่นนี่ก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับคุณพิมพ์ลงไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับอันนี้ผมทำฟังก์ชันให้มันสามารถเป็น dynamic นะครับแก้ไขที่ชื่อรายการตรงนี้ได้เลยสมมุติผมเก็บออมเป็นรูปของเงินสดนะแต่ว่าในอีกธนาคารหนึ่งนะครับอย่างเช่น ที ที บี Saving แบบนี้นะครับผมเก็บไว้ในธนาคาร ที ที บี หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็ใช้แบบนี้แล้วก็เลือกซื้อนะครับเราก็เลือกตรงนี้เป็นเงินสดแค่นั้นเองครับมันก็จะขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ว่าเดือนนี้เราเก็บออมไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะสมมุติถ้าเกิดว่าผมซื้อหุ้นแล้วกันปกติแล้วหุ้นผมก็จะเปิดที่ เค จี ไอ กับ KBank นะครับสมมุติผมซื้อหุ้นในพอร์ต KBank นะครับอีก ห้าพัน บาทนะครับอ่าสมมตินะเดือนนี้ก็จะออมเป็นทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาทเนาะแล้วผมก็ใส่ว่าเนี่ยคือการซื้อหุ้นนะอ่ามันก็จะสรุปมาเลยครับว่าการลงทุนเนี่ยสัดส่วนรวมของเดือนนี้เป็นยังไงนะครับบางคนอาจจะซีเรียสเรื่องของสัดส่วนนะครับอาจจะบอกว่าเงินลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยากจะลงทุนหุ้นสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงวัยรุ่นใครที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะลงทุนในหุ้นเนี่ยน้อยลงหน่อยอาจจะสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสดอาจจะเพิ่มสัดส่วนมาคริปโตก็อาจจะน้อยลงไปหน่อยไปเลือกเรื่องของกองทุนหรือ อี ที เอฟ แทนนะครับก็สามารถใช้ตรงนี้ในการดูสัดส่วนได้นะครับทีนี้มันจะมีกราฟด้านขวาตรงนี้ครับอันนี้เป็นการบอกครับว่าการลงทุนรวมของเราในปีนี้ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับอย่างเช่นตอนนี้ของผมเนี่ยทั้งปีเนี่ยลงทุนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะก็ทุกคนสามารถเอาเลขตัวนี้ไปดูได้เลยครับว่าเราลงทุนถึงเป้าหมายของเราหรือยังนะครับและมูลค่าปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับว่าเราเนี่ยไปใส่มูลค่าปัจจุบันตรงไหนนะครับแล้วมันรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มูลค่าปัจจุบันเนี่ยเราเป็นเท่านี้โอ้มันขาดทุนเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นครับเรามาดูส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของการสรุปปีก่อนนะครับตรงนี้ครับจะเป็นกราฟที่จะสรุปทั้งปีเลยนะครับว่าตลอดทั้งปีนี้เรามีรายรับเท่าไหร่บ้างนะครับรวมกันจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้เท่าไหร่แล้วนะครับอย่างเช่นตอนนี้ยกตัวอย่างของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่แสนกว่าบาทนะครับแล้วก็รายจ่ายอยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วก็มีการออมการลงทุนเป็น สอง องหมื่นหกพัน นะครับคิดเป็นอัตราส่วนการลงทุนต่อรายรับเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นตัวเลขสมมตินะครับทุกคนไม่ใช่เป็นตัวเลขจริงนะทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีกราฟให้ดูข้างบนด้วยนะฮะว่ารายรับของเราในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะรายจ่ายเนี่ยดูแล้วอัตราส่วนเป็นยังไงแล้วก็การลงทุนนะครับก็จะเป็นแท่งสีเหลืองๆตรงนี้นะฮะส้มๆตรงนี้นะฮะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การลงทุนเนี่ยก็จะเป็นกราฟที่อยู่ในแกนด้านขวาตรงนี้นะฮะมันก็จะเป็นอัตราส่วนพลอตขึ้นมาให้ดูว่าเดือนไหนเราลงทุนน้อยหรือลงทุนเยอะนั่นเองนะฮะทำให้ทุกคนสามารถเอาไปปรับพอร์ตได้นะอ่าทีนี้ครับเราสามารถดูข้อมูลเป็นเดือนเดือนได้ด้วยนะเป็นรายละเอียดคืออันนี้มันอาจจะรวมกันเป็นก้อนเดียวกันถูกไหมครับทำให้บางทีเราดูไม่ออกอ่ะแล้วเดือนนี้เราซื้ออะไรไปเท่าไหร่บ้างนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ฮะเหมือนเดิมฮะสมมติเราอยากดูของเดือนที่สามแล้วกันนะครับคุณก็เลือกเดือนสามตรงนี้แล้วคุณมาที่สรุปข้อมูลรายเดือนตรงนี้ฮะจะเห็นเลยครับว่าเดือนที่สามตอนนี้นะครับเรามีข้อมูลรายรับของเดือนปัจจุบันเนี่ยมีรายการอะไรบ้างนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มอะไรบ้างแล้วมันจะสรุปขึ้นมาข้างบนให้เราเห็นเลยฮะแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายก็เช่นเดียวกันครับก็จะดึงเฉพาะของเดือนปัจจุบันมาให้นะครับจะสังเกตได้เลยครับว่ามันจะเป็น สองพันยี่สิบสามขีดสาม ตามที่เราเลือก dropdown ตรงนี้เลยนะและสุดท้ายก็คือข้อมูลการลงทุนนะครับมันก็จะสรุปมาให้นั่นแหละว่าเดือนนี้มีการลงทุนเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นการฟิลเตอร์ข้อมูลมาให้ดูพร้อมกับกราฟดูง่ายๆนั่นเองส่วนสุดท้ายฮะที่สำคัญเกี่ยวกับการลงทุนนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ฟังก์ชันการลงทุนก็คือตรงนี้ฮะในทุกๆเดือนนะครับผมจะมาอัปเดตพอร์ตตัวเองนะครับโดยการที่ผมก็จะไล่เลยฮะตามแต่ละบัญชีต่างๆเนี่ยว่าตอนนี้มูลค่าปัจจุบันของพอร์ตหุ้นผมนะครับหรือพอร์ตการลงทุนเป็นเท่าไหร่บ้างนั่นเองครับในสิ้นเดือนเมษายนนะฮะเราก็จะมาใส่เลยครับสมมติผมเพิ่งไปดูมาเมื่อกี้นะครับ เค จี ไอ พอร์ตผมเนี่ยโตขึ้นนะครับเป็น สามพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะแต่ในพอร์ตจิตตาจะติดลบลงนิดหน่อยนะฮะพอร์ตนี้อาจจะเท่าทุนนะในส่วนของ saving ก็จะเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของคริปโตฮะก็จะมีการขึ้นลงเยอะนิดนึงนะฮะสมมติผมขาดทุนเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้เราใส่แค่นี้นะฮะเรียบร้อยนะครับจะทำให้เราเห็นเลยครับว่าพอร์ตที่เราลงทุนไปทั้งปีตอนนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเนี่ยตอนนี้มูลค่าเหลือแค่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็เป็นการบอกครับว่าตอนนี้เราลงทุนแล้วมีกำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับข้างหลังก็จะบอกเลยครับว่ามันติดลบในแต่ละส่วนเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะบอกอีกครับว่าในส่วนของแต่ละพอร์ตนะตอนนี้มีอะไรบ้างที่โตอ่าอย่างเงี้ย เค จี ไอ เนี่ยอาจจะโตนะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยก็จะเท่าทุนแล้วก็ KBank เนี่ยอาจจะลดลงมาหน่อยนะฮะอันนี้คือเงินที่เราใส่เข้าไปที่เราซื้อเข้าไปทั้งหมดนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะใช้ตรงนี้ในการดูว่าเราลงทุนในหมวดไหนเนี่ยเท่าไหร่นะอยากจะให้ทรัพย์สินเสี่ยงเนี่ยเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถใช้กราฟตรงนี้ได้เลยฮะแต่ว่าพอร์ตการลงทุนที่แท้จริงก็คือตรงนี้ครับทุกคนสามารถดูได้เลยฮะว่าตอนนี้พอร์ตของเรานะฮะมันมีมูลค่าเท่าไหร่บ้างนะครับอ่าในส่วนของการลงทุนเพิ่มเติมนิดนึงครับสมมุติถ้าเกิดว่าคุณมีการขายหุ้นนะเราได้กำไรจากการขายหุ้นนะครับสมมุติผมอ่ะขายหุ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับจาก KBank พอร์ตนะไปทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะครับ สมมุติใน หนึ่งพัน บาทนี้ผมมีกำไรจากการขายหุ้นนะ หรือที่เขาเรียกว่า capital gain เนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อย บาทแล้วกันนะ ผมก็จะเอาหนึ่งร้อย บาทมาใส่ตรงนี้ฮะแล้วเขียนว่าเป็นกำไรจากการขายหุ้นนะ รับรู้เป็นรายรับของเรานะฮะ อ่า ผมก็จะใส่ว่ามาจากการลงทุนแบบนี้นั่นเองครับ ส่วนถ้าเกิดว่าในกรณีที่ขายแล้วขาดทุนเนี่ย ผมก็จะมาใส่ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนเหมือนกันนะ แต่ว่าขายแล้วติดลบนะครับ ก็จบกันไปประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนวิธีการทำ template นี้นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องของการใช้งานนะครับ เรื่องของ concept ต่างๆนะครับ ให้รู้ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีความซับซ้อนนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการลงทุนนะ เรื่องของการกรอกนั่นเองครับ ส่วนเทคนิคในการใช้นะครับ อย่างที่บอกครับผมเนี่ยใช้แอป Make นะครับในการที่เก็บค่าใช้จ่ายนะ เพราะว่าปัญหาของผมก็คือไม่สามารถที่จะกรอกแบบทันท่วงทีได้นะครับ ส่วนการจะใช้แอปจดมือถือเนี่ยบางทีมันก็ไม่ตอบโจทย์ผมในเรื่องของการลิงก์ระหว่างการลงทุนกับการสรุปนะครับ ก็เลยกลับกลายว่าผมก็เลยเอา template เนี่ยมานั่ง modify แบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชันที่ผมใช้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากนี้สักนิดหน่อยนะครับ ก็ในเวอร์ชันนี้ผมตัดบางอย่างให้มันใช้งานง่ายขึ้นมานั่นเองนะครับ ในส่วนของครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว workflow ของผมจริงๆเลยนะครับ ว่าเวลาที่ผมใช้แอป Make นะครับ คู่กับเจ้า template ตัวนี้มันทำยังไงนะครับ รวมถึงจะมาสอนด้วยว่าวิธีการทำ template แบบนี้มันมีขั้นตอนยังไงนะครับ เผื่อทุกคนจะได้เอาไปปรับใช้ทำ template อื่นๆของบริษัทของตัวเองนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ